สวัสดีครับ กับข้าวกับแกล้มครับ วันนี้จะตำ ส้มตำแตงครับ ใส่ปูเค็มนะฮะโอเคครับ เริ่มเลยครับ อ่าอย่างแรกเลยครับ ก็คือใส่พริกฮะ วันนี้ผมใส่ สี่ห้า เม็ดนะฮะ แล้วก็พริกเขียวไปเม็ดหนึ่งกระเทียม นะฮะเอากระเทียมด้วย กระเทียมเนี้ยกระเทียมไทยห้าหกกลีบใส่ลงไป นะเสร็จแล้วก็ ตำให้ละเอียดครับ อ่าโอเคแค่นี้ครับ เทศครับ ใส่กี่ลูกก็ได้ตามใจชอบเลยครับ อันนี้ จะใส่มะเขือเทศสัก สามสี่มะนาว นะ ใส่สักหนึ่งลูกหรือลูกครึ่งแล้วแต่ได้หมดครับ แต่เนี่ยผมใส่แค่ลูกเดียวนะ เพราะเดี๋ยวเราต้องใช้นี่ต่อครับ คือน้ำ มะขามนะฮะ น้ำมะขามนะฮะนี่น้ำมะขามครับ ใส่สักสอง สองช้อนนะฮะ เสร็จแล้วตามด้วยนี่เลยครับ น้ำปลาครับ น้ำปลาถ้าเป็นทัพทีเนี่ยใส่สักหนึ่งทัพทีก็พอแล้วครับ อืมโอเคนะครับ แล้วก็ปรุงรสนิดหน่อยก็อย่างเช่นอย่างเช่นก็ผงชูรส อืมเอาประมาณนี้ครับไม่ต้องเยอะที่ขาดไม่ได้เลยนะ ใส่กุ้งแห้งไปด้วยครับเนี่ยกุ้งแห้งใส่ไปเลยตำไทยเออตำแตงใส่ปูอันนี้ใส่ปูเค็มครับโอเคครับใส่สักถ้าตัวเล็กๆเนี่ยจะใส่สัก อ่าสามตัวพอครับนี่ตัวเล็กๆนะ ใส่สามตัว ถ้าตัวใหญ่ก็สักสองตัวพอพอพอจานนะฮะก็เรา ถ้าเราใส่เยอะเดี๋ยวเราก็ขาดทุนอีกนะฮะขาดทุนก็เกิดขายนะฮะแต่กินเองไม่เป็นไรครับ นี่ ก็ตามด้วยนี่เลยครับ แตงครับที่เราตำอ่าผมสับไปแล้วครับนี่ใส่แตงเลยครับนี่ ทำไทยใส่ทำแตงนะฮะโอเค ใส่แล้วก็ โขลกให้เข้ากันเลยครับ ส่วนใครจะกินรส เปรี้ยวขนาดไหนก็อันนี้เราใส่ใส่พริกตามที่ต้องต้องการนะครับบางคนอาจจะกินไม่เปรี้ยวกัน ใส่กินกับผักนะฮะนี่ นี่คือตำแตงนะครับ ตำแตงปูเค็มแล้วก็ตามด้วย กุ้ง กุ้งแห้งด้วย เป็นไงครับตำแตงใส่ปูเค็ม โอ้อย่าลืมนะครับดูคลิปแล้วก็อย่าลืมช่วยกดติดตามกด Subscribe ให้ ช่องด้วยนะครับช่องน้องใหม่นะครับจะได้ผ่านกฎเกณฑ์ของ YouTube ครับ อันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ